สวัสดีมือใหม่หัดใช้ macbook ทุกท่านค่ะ รวมถึงตัวออนเองด้วยนะคะ ขออภัยหายไปนานเลย พอดีว่ายุ่งๆกับการทำคอร์สติวสอบออนไลน์อยู่ ตอนนี้เสร็จแล้ว แล้วก็ลงขายแล้วที่เว็บไซต์ SkillLane นะคะ ถ้าใครที่ตามออนมาสักพักจะรู้ว่าออนเนี่ยมีช่องหลักอยู่คือสอนภาษาเยอรมัน German with Anya นั่นเอง ส่วนช่องนี้เป็นช่องรองหรือช่องที่สองของออนนะคะ ถ้าออนว่างจากช่องหลักออนก็จะมาทำคลิปสอนในช่องนี้ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจในเรื่องของภาษาเยอรมัน ชีวิตในเยอรมันไปตามออนได้ที่ช่องหลัก German with Anya ส่วนใครที่สนใจในเรื่องของการใช้งาน Mac iPhone iPad รวมถึง Apple Watch ก็มาติดตามกันได้ที่ช่องนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ออนจะมาสอนวิธีการลดขนาดรูปภาพของเรานะคะ และการเปลี่ยนนามสกุลไฟล์นะคะ ที่เป็นนามสกุลที่เขาเป็นนามสกุลของ Apple นั่นแหละ เขาเรียกว่าอะไร heic นะคะ แล้วก็เปลี่ยนนามสกุลนี้ให้มันเป็นนามสกุลที่เขายอมรับกันคือนามสกุล png หรือ jpeg และอื่นๆนั่นเอง อขออภัยนะ ถ้าบางทีออนเนี่ยอาจจะเผลอเผลอเรียกว่าเผลอออกเสียงตัวภาษาอังกฤษเนี่ยออกเสียงเป็นภาษาเยอรมันนะคะ อย่างตัวเนี้ย H เขาออกเสียงเป็น H H A E C ประมาณนี้นะคะ บางทีออนอาจจะเผลอไปโดยไม่รู้ตัวออนต้องบอกก่อนนะคะ บางทีออนไม่ได้ออกเสียงผิด แต่ออนออกเสียงเป็นภาษาเยอรมันนะ เอาล่ะ มาดูวิธีการแรกเลยนะคะ ขอใช้เมาส์นิดนึง ออนเตรียมรูปไว้ให้แล้วนะคะ รูปนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นนามสกุลเห็นไหมคะ heic อยู่ เนี่ย เดี๋ยวออนจะให้ดูก่อนนะคะว่าเขามีขนาดรูปเท่าไหร่ วิธีการแรกคลิกไปที่รูปแล้วคลิกขวาถ้าใครใช้เมาส์ไปตรงคำว่า get info จะเห็นว่ารูปนี้มีขนาด สองจุดสอง เมกเห็นไหมคะ แล้วเป็นนามสกุลเนี่ยของ Apple เห็นไหมคะ เขาเปลี่ยนเป็นอะไร H A เอ้ยไม่ใช่ H E I F นะคะ เห็นไหมคะ อ่า ปิดไปก่อน หรือวิธีการที่สองนะคะ คลิกไปที่รูปแล้วมาตรงคำว่า action ค่ะ กดไปตรงคำว่า get info ก็ขึ้นเหมือนกัน เห็นไหมคะ รูปมีขนาด สองจุดสอง เมกอ่ะ เดี๋ยวเราจะปรับขนาดรูปตรงนี้ให้มันเล็กลงเป็นไฟล์ที่มันเล็กลงนะคะ แล้วเปลี่ยนนามสกุลเขาจากไอตัว HEIC เนี่ยนะคะเอ่อ heic เนี่ยนะคะ ให้เป็น png อ่ะ หรืออื่นๆ หรือ jpeg ก็ได้นะอ่ะ มาดูวิธีการแรกก่อน ดับเบิลคลิกเข้าไปรูปที่เราเลือกเลยค่ะ อ่า ขึ้นมาแล้ว นี่คือรูปลุงกินน้ำที่ถ่ายไว้เมื่อตอนเย็นวันนี้เองค่ะนะคะ ถ่ายจากหน้าต่างบ้านที่ออนอยู่ที่เยอรมันเองเห็นไหมคะ สวยมากเลย นานๆจะมีรุ้งกินน้ำเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าฝนตกแล้วก็แดดออกนะคะ เอาล่ะ มานอกเรื่องขอไปทุกคน วิธีการเอาลดขนาดรูปก่อน ไปตรงคำว่า Tools นะคะเครื่องมือนั่นเองถ้าใครใช้ภาษาไทย ไปตรงคำว่า adjust size แนะนำใช้ภาษาอังกฤษนะคะ มันก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมาให้เรา จะเห็นว่านี่คือขนาดไซส์รูปภาพเดิม สี่พันสามสิบสอง กับ สามพันยี่สิบสี่ สี่พันสามสิบสอง คืออะไรความกว้าง ความสูงคือ สามพันยี่สิบสี่ และมีรูปกุญแจอยู่ข้างหลัง ถ้าเราคลิกเขาให้มันเป็นกุญแจเปิดแบบนี้ เราสามารถปรับขนาดความกว้างความสูงได้ด้วยตัวเราเอง เช่น ยกตัวอย่าง สี่พัน ออนปรับความกว้างเป็นเท่าไหร่อ่ะ อืม สองพัน ละกันอ่ะ อ้าว มันเป็นภาษาไทยแป๊บนึงนะ เปลี่ยนก่อน เป็น สองพัน อ่า เห็นไหมคะ ข้างล่างความสูง ออนก็ปรับได้เอง เอาเป็นเท่าไหร่ หนึ่งพันห้าร้อย สมมุติ สมมุตินะคะ แล้วก็ออนสามารถเลือกว่าจะให้มันเป็นพิกเซล หรือให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์ หรือจะเป็นเซนติเมตร หรือจะเป็น point อะไรก็แล้วแต่ แต่แนะนำให้เป็นพิกเซลเหมือนเดิมนะคะ การตั้งค่ารูปภาพ ส่วนไอตัวความคมชัดของภาพเนี่ยนะคะ เอ่อ resolution เนี่ย เราเอาคงไว้แบบนี้ หรือใครอยากจะเปลี่ยนให้มันจากนิ้วเนี่ยนะคะ inch เนี่ยเป็นนิ้ว ถ้าใครจะเปลี่ยนเป็นเซนก็ได้ มันก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วจะเห็นว่านะคะข้างล่างนี้ เปอร์เซ็นต์ที่มันลดรูปภาพหรือลดขนาดไซส์ของเราไปเนี่ย ประมาณ สี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ จากเดิมของรูปของเราเนี่ยจะมีขนาด สองจุดสอง เมกใช่ไหม จะเหลือ หกร้อยเจ็ดสิบหก กิกะไบต์นั่นเอง เค บี นั่นเองนะคะ นี่คือถ้าเราไปเอารูปแม่กุญแจออก แต่ถ้าเราไม่เอาออกอ่ะคลิกกลับเหมือนเดิมอ่ะพอกลับมาปุ๊บมันก็จะเป็นนะคะ ค่าตั้งต้นนั่นเอง เวลาที่เราปรับรูปภาพของเรานะคะ เขาจะปรับให้เราอัตโนมัติ สมมุติเช่น ออนปรับจาก สี่พันสามสิบสอง ออนปรับเป็น สองพัน เห็นไหมคะ ความกว้างเป็น สองพัน ความสูงเขาจะปรับให้เราเลยเป็นอัตโนมัติคือ หนึ่งพันห้าร้อย นั่นเอง เห็นไหมคะ เราไม่ต้องมาตั้งเอง อ่า โอเค ทุกคนพอเข้าใจเนาะ อ่า แล้วขนาดของรูปก็อยู่ข้างล่างนี้จาก สอง สองจุดสอง เมก เหลือ หกร้อยเจ็ดสิบหก แล้วจะเห็นว่าไอ้คำว่า fit เนี่ย fit info ข้างบน เอ่อ fit into ข้างบนเนี่ยนะคะ custom เนี่ย เราสามารถปรับได้ เขาจะมีขนาดมาตรฐานให้เราเลยนะคะ ถ้าเราอยากจะปรับเป็นขนาดมาตรฐาน อย่าง แปดร้อย แปดร้อย เนี่ยก็คือเป็นขนาดที่เขาใช้โพสต์ Facebook กันนะคะ หรือ หนึ่งสองแปดศูนย์ ก็ได้นะคะ ความละเอียดของภาพ เราจะตั้งเป็นแบบนี้ก็ได้ ภาพมันก็จะออกมาเป็นสี่เหลี่ยมนั่นเอง สมมติ อ่ะ แบบนี้เห็นไหมคะ อืม มันก็จะปรับรูปให้เราอัตโนมัติ สมมุติออนเลือกแบบนี้แล้วกันค่ะ จากความจุไซส์ของภาพเนี่ย สองจุดสอง ก็จะเหลือ หนึ่งจุดเก้าแปด นั่นเอง เราโอเคตกลงแล้วตามไซส์นี้ที่เราต้องการนะคะ เราก็กดโอเค เห็นไหมคะ รูปเขาก็จะเล็กลงขึ้นมาทันทีเลยนะคะ จบวิธีการลดไซส์ลดขนาดรูปภาพ เอาล่ะนะคะ เดี๋ยวออนขอเซฟเปลี่ยนชื่อไว้ก่อนอ่ะเป็นตัว ใช้ว่าเปลี่ยนชื่อเป็นตัว test แล้วกันนะคะนะคะออนเปลี่ยนเป็น test ละค่ะ test แล้วกัน test pic แล้วกัน เก็บไว้ที่ไหน เก็บไว้ที่โฟลเดอร์ downloads นั่นเอง กดโอเคนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะคะว่ารูปที่ออนเก็บไว้เนี่ย อืมเห็นไหมคะ ตัวนี้ค่ะ ขึ้นมาแล้วเห็นไหมคลิกขวาเข้าไป get info อ่ารูปก็จะเหลือแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เอง แต่ยังเป็นนามสกุลเดิมอยู่นะ นามสกุลนะทีนี้เราจะเปลี่ยนเขาเปลี่ยนให้เป็นนามสกุล png ทำยังไง ดับเบิลคลิกไปสองรูปค่ะนะคะ เออ ดับเบิลคลิกสองที ไม่ใช่ ดับเบิลคลิกไปที่สองรูป ดับเบิลคลิกสองที แล้วเราจะ import เปลี่ยนเขานะคะมาตรงคำว่าไฟล์ค่ะ ไฟล์นะคะ แล้วก็ export export อ่ามันเอาออกเป็น พี ดี เอฟ ก็ได้นะ แต่วันนี้จะสอนเรื่องการทำเป็น png เนี่ยเห็นไหมคะอ่ะ export เขารูปเนี่ย พอเรา export ปุ๊บ มันจะขึ้นมาเป็นนี่เลยเห็นไหมคะ โฟลเดอร์ที่เราอยากจะเก็บไว้ ถ้าเราหลังจากเราเซฟเนี่ย เหมือนเดิมอยู่ในดาวน์โหลด format เห็นตรงคำว่า format ไหมคะ จากเดิมเป็นอะไรอ่ะ จากเดิมเป็นอะไรนะ heic เราเปลี่ยน format ตรงนี้ได้ค่ะ ของเดิมเป็นอันนี้ เป็นเป็น JPEG ก็ได้ หรือจะเป็น พี ดี เอฟ ก็ได้ หรือ png ก็ได้ หรือไอตัว TIFF อันนี้มันเหมาะสำหรับช่างภาพนะ เพราะว่ามันเป็นความละเอียดสูงมากนะคะ ประมาณนี้แหละ ใครใครอยากรู้ว่ามันเป็นนามสกุลนี้มันคืออะไร ไป search ต่อได้ที่ Google เลยนะอ่ะวันนี้ออนจะทำให้มันเป็น png คลิกเข้าไปที่ png เห็นไหมคะอ่ะโห file size มันก็จะกลับมาที่ หนึ่งจุดสาม เมกเลยนะ ถ้าเป็น png ดูตรงนี้ดิ ลองเปลี่ยนดิ เปลี่ยนให้มันเป็น JPEG ดิ เอ่อ JPEG มันก็จะนิดนึงนะคะ สองร้อยเก้าสิบแปด เราเอาเป็น JPEG ดีกว่านะคะ กด save นะสมมติกดลองเซฟรูปไปใส่เป็น ศูนย์หนึ่ง ไปดิ จะได้รู้ความต่างอ่ะกดเซฟปุ๊บนะคะอ่ะเดี๋ยวกลับไปดูรูปนิดนึง มาละ ศูนย์หนึ่ง คลิกขวาอ่าเหลือ สองร้อยเก้าสิบแปด จริงๆด้วยนะคะ แล้วก็นามสกุลก็เป็น JPEG เห็นไหมดูตรงนี้ เห็นไหมดูตรงนี้เป็นนามสกุล JPEG อ่านะไหนดับเบิลคลิกเข้าไปดิ รูปก็ยังสวยงามอยู่นะทุกคนโหสวยมากเลยอะ่ะ เป็น moment ที่ต้องหยิบขึ้นมาถ่าย นี่ถ่ายจากกระจกในห้องครัวเลยนะเนี่ย เห็นไหมคะอ่ะทุกคนก็วันนี้ก็จบวิธีการนะคะ ที่เรียกว่าลดขนาดรูปภาพทำยังไง แล้วเปลี่ยนไฟล์นามสกุลเขาเนี่ยทำยังไงนะคะ